วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ การเลี้ยงควาย ไปแม่เดินตรงบ้านหน่อย ไปครับ โคตรเจ๋งอ่ะชีวิต ไอ้หนุ่มเลี้ยงควาย แล้วเราก็พาน้องมากินน้ำครับ ถึงที่หมาย สุดยอดนายฮ้อย นายฮ้อย แม่บัวผัน จะขี่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะขวิดเอา <laughs> หน้าตามันไม่ค่อยจะเป็นมิตรสักเท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้ก็ต้องจูงกลับบ้านครับ <laughs> กินน้ำอากาศร้อนแล้ว ไป คึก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  กินเสร็จแล้วเราก็มานอนเล่นกัน สบายเลยละทีเนี้ย <laughs> เนาะแม่ขวัญใจ